ค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Kratip ข้าวเหนียวค่ะวันนี้ค่ะหนูจะมาถ่ายเกี่ยวกับเรื่องยูทูบเบอร์นะคะที่ติ๊บกับมิวสิกชื่นชอบนะคะ
ใช่แล้ว
ยูทูบเบอร์แรกนะคะก็คือพี่ไป SPD นะคะที่ชื่นชอบเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับการให้แล้วก็มันมีความสนุกสนานปนกันอยู่ในตัวนะคะ
SPD
ส่วนเรื่อง YouTube ช่องที่สองที่ติ๊บชอบก็คือช่องพี่อุงเอิงนะคะ
อ่าฮะ พี่อุ้งเอง
คือที่ติ๊บชอบตอนแรกๆติ๊บก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าพอดูไปดูมาก็เริ่มชอบเพราะว่า มันก็มีความสนุกสนานเพราะว่าเป็นเด็กในสังกัดแล้วเวลาที่ร้องเพลงเขาก็ร้องเพลงน่ารักก็เลยชอบ แล้วก็พี่คิมไลท์เด็กในสังกัดเหมือนกันนั่นหนูก็ชอบด้วยนะคะเพราะว่า คือติ๊บแอบมีคู่จิ้นนะคะก็คือพี่ยูกับพี่ครีมนะคะ ต่อไปแบงค์ติ ติ๊บงงว่าทำไมเวลาเขาเปิดช่องใช่ไหม มันจะมาเหนื่อยตอนที่เขาพื้นแต่สวัสดีครับผมแบงค์วิ
แบงกี้
ก็อีกช่องนึงนะคะ
เจ้าแบงกี้ก็สนุก
ก็คือ เพื่อนเพียว ก็ชอบแต่แบบนี้ไม่ค่อยได้ดูเพราะจะดูแต่ช่องพี่ไปนะ โอเคค่ะทุกคนแล้วช่องมิวสิกอะค่ะชอบช่องอะไรบ้าง
ก็ มิสเตอร์บีท
มิสเตอร์พีทเดี๋ยวหนูลืมบอกหนู
มิสเตอร์บีท
ก็ชอบช่องนี้ ช่องพี่แป้งซีบิง
ใช่
อ่ะมิวสิก
ชอบช่องพี่จุ๊บแจง พี่ปางสุมีวีวีด้วย แล้วก็
พี่แป้งซีบิง
พี่แป้งสีบิงก็ด้วย สนุกมากๆเลย
จะทำให้ดูนะ นึกไปเถอะ โอเค
ตลก
แล้วก็ชอบอีกช่องหนึ่งไหม
ไม่รู้ว่ามันเยอะมากเลยอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะติ๊บก็จะแค่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องแบบยูทูบเบอร์อะไรที่ติ๊บชอบเนาะ
ติดอันดับเฉยๆ
ใช่ใช่
จริงๆก็มีอีกเยอะเลย
ก็
ก็อยากให้ทุกคนลองไปดูบ้างว่ามันสนุกหรือเปล่า แล้วไปเป็นแนวที่ตัวเองชอบหรือเปล่า ลองไปดูยูทูบเบอร์ที่บอกมาก็ละกันสนุกเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูนะคะแล้วก็กดไลค์ให้พวกพี่เขาด้วยนะคะก็
ใช่
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ซาโยนารา
เมียว
<laughs>